มีคนเกาหลีไปค้ำประกัน เขาจะมาคุยมาพูดกับตม.ให้ ถ้าเราติดตม.เขารับประกันผ่าน 100% เสียมาคนละ 110,000 บาท มันมีจริงไหมมันมาได้ไหม เป็นคำถามที่ผมเจอ มามือนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่าอยู่ทงไฮทงหน้า ก็บ่ได้เว้าเรื่องแค่ ETA มาโดนเติบแล้วนะครับพี่น้อง คนก็ถามผมมาเรื่อยๆผมก็ตอบไปคำเดียวแล้วว่าบ่รู้ครับบ่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็บ่รู้อีหลีนะครับว่า คนเกาหลีจะมาเซ็นรับรองคนเกาหลีจะมีสัญญาบางคนก็ว่าเขาจะทำสัญญาเป็นงานเกษียณ1 ปีนะทำสัญญาถูกต้องตามกฎหมายเขาจดลิขสิทธิ์จดทะเบียนกับคนเกาหลีกับบริษัทเกาหลีจะนำแรงงานเข้ามาอีหยังก็โอ้ยหลายอย่างสารพัด นะครับเด้อผมบ่ได้มาตะคอกผู้ใดเด้ออันนี้ผมเป็นคนบอกแบบนี้นะครับเป็นคนบอกแบบนี้แหละนะ แล้วก็ถามว่ามันมีจริงบ่มันสามารถที่จะเข้ามาได้บ่ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้นะครับผมนะแต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นว่าคนไทยเข้ามากันได้เยอะ นะบางเรื่องก็มีน้องคนหนึ่งมาเขียนมาหาอยู่ว่า สอบผ่านแล้วอยากเข้ามาเป็นผีน้อยแล้วอ้ายว่าท่านเพราะว่าเห็นไทยบ้านผมเข้ามานี่ มาเก็บมาถอนหัวหอมได้มือละ 3,000 บาทว่าท่านว่าปล่อยง่ายมากครับ EPS มันบ่ได้ดอกฮอนมือละ 3,000 บาทน่ะแต่ว่าถ้าเข้ามากับ EPS เข้ามาตามกรมแรงงานนี่ เฮาก็ได้อยู่ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ แต่ว่าคนที่เพิ่นมาแบบท่องเที่ยวเพิ่นก็อยู่ได้เรื่อยๆคือกันอยู่ได้โดนก็เฮาก็มีแต่ว่าความสบายใจน่ะความถูกต้องน่ะเฮามาถูกต้องมันดีกว่าอายุยังน้อยยังหนุ่มนะครับพี่น้องนะมาเฮ็ดงานกะมาถูกต้องกะผมก็ยังแนะนำให้มาถูกต้องคือเก่าแต่ว่าไผสิมาแบบใดก็แล้วแต่นะครับแต่เฮาสอบผ่านแล้วนี่รอกรมแรงงานรอ EPS เขาประกาศรายชื่อเข้ามาดีกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อนะผู้เพิ่นมาแบบนั้นกะมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นแต่กรณีที่มีคนมาถามผมว่าเขาจะเอา 110,000 แล้วเวลาติดต่อมาเขาจะ มาเคลียร์ให้ มาเคลียร์กับตม.ให้ผมบ่รู้ครับว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่าผมไม่รับประกันผมไม่รับประกันและไม่รับรองให้ใครทั้งนั้นไม่รู้ ว่ามันจะผ่านมาได้หรือเปล่า นะครับบางคนก็ถามผมมาว่า ผมมีงานประจำผมอยากเข้ามานะผมจะเข้ามา3 เดือน นะครับ มีงานรองรับหรือเปล่า คือจังซี่ผมอยากบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับให้ทำความเข้าใจจักหน่อยว่า คุณมากับ KETA นี่มันเป็นระบบมาท่องเที่ยวออนไลน์ คุณจะมาท่องเที่ยว อย่างเก่งก็ไม่เกิน1 อาทิตย์ นะเขาก็จะถามคุณว่าคุณทำงานอะไรคุณทำงานอะไรคุณมีหน้าที่อะไรทำไมคุณถึงได้หยุดงานยาวขนาดนี้คุณจะหยุด3 เดือนเลยเหรอ เขาก็จะถามเขาจะสงสัย สมมติว่าเอาคุณซื้อตั๋ว คุณซื้อตั๋วมา การจองตั๋วจองอะไรคุณก็ต้องจองไม่เกิน7 วันบางคน15 วันก็มี บางคนจอง15 วันพอเขาถามตอบคำถามเขาไม่ได้ไม่ได้เข้ามาก็มีนะครับ เขาไม่ให้เข้าเลย เขารู้ว่าคุณยังไงคุณก็จะมาทำงานคุณจะมาเที่ยวอะไรได้ถึง15 วัน พอเขาถามแล้วตอบเขาบ่ได้นะครับพี่น้อง안녕하세요 <laughs> ก็ตอบคำถามเขาบ่ได้เขาก็ส่งกลับครับพี่น้อง บาดที่นี่ ผมถามน้องเขาที่ว่าพี่น้องเขามานั่น ก็มากระทั่วละมากระทั่ว10 กว่าคน มา10 กว่าคน4 คนบ่ผ่าน4 คนนั่นเขาเอิ้นเข้าห้องเดียวกันเลยก็ได้กลับทุกคนเลยบ่ผ่านเข้ามาได้แต่ว่าก็ถือว่าเขามาได้เยอะนะ10 กว่าคนนี่ติดแค่4 คนนะครับพี่น้องแต่ว่า คนที่คิดว่าจะเข้ามาท่องเที่ยว แล้วมาทำงาน3 เดือนแล้วถึงจะกลับไปแล้วเข้ามาใหม่กลับไปเข้ามาใหม่ เจ้าสิซื้อตั๋วเครื่องบินแบบใด เจ้าซื้อตั๋วเครื่องบินแบบใดเจ้าจองตั๋วเครื่องบินมา4 วัน เจ้าต้องจองตั๋วเครื่องบิน4 วันแล้วเจ้าอยู่เกินเจ้าอยู่3 เดือนอันนี้ผมก็บ่รู้นะว่ามันผิดหรือเปล่าอันนี้บ่รู้เด้ออันนี้คือเว้าตามตรงว่าบ่รู้ ถ้าสมมติว่าเฮาซื้อตั๋วมา3 วัน 4 วันแม่นบ่ ฮอด3 วัน 4 วันปุ๊บเฮาบ่กลับ โอเคเฮาไปทำงาน3 เดือนแล้วเฮาค่อยกลับ อันแบบนี้ถ้ามันบ่ได้ผิดกฎระเบียบของ นี่เขาบ่เกิน90 วันนี่มันก็ดีไป นะครับมันก็ดีไปโอเคครบ90 วันเฮาก็ไปใหม่ แล้วจากนั้นเฮาก็จองตั๋วเขามาใหม่อิหยังประมาณนี้แต่ว่าการลงแค่ ETA มันก็ลงครั้งเดียวมีอายุ2 ปี คุณก็อยู่ได้ภายใน90 วันอิหยังประมาณนี้ล่ะ นะครับผมแต่ว่า ถ้าคุณมา ท่องเที่ยว นะมันคือ วีซ่าท่องเที่ยวนั่นแหละครับมันว่าวีซ่าแต่ว่ามันคือเป็นการขออนุญาตเข้าประเทศมาท่องเที่ยวแบบออนไลน์ ถ้าเขาไปเห็นคุณในหน้างานเขาจับนะครับ บางคนมาได้2 วัน 3 วัน มาอยู่ อาราไบ โดนจับกับคนเก่าเขามาได้2 วัน ผัวกับเมียครับผมกลับบ้านครับ เป็นหนี้เป็นสินมาคนละแสนกว่าแบบนี้ก็มีอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับเด้อแต่ว่าจะให้มาถามผมว่ามีโอกาสจะผ่านบ่ คนเกาหลีเขาจะมาเซ็นรับรองคนเกาหลีเขาจะมาคุยกับตม.เขาจะมาเคลียร์กับตม.ให้ผ่าน 100% เจ้าเอาอหยังมารับประกันว่าผ่าน 100% เจ้าคืนเงินให้เขาบ่ล่ะ บางคนว่าต้องการเฒ่าแก่ต้องการคนงานด่วนต้องการคนงานด่วนให้เอาเขามาด่วนเอาเขามาด่วน เอาเขามาด่วนเจ้าจ่ายเงินให้เขาก่อนบ่คันเขาบ่ผ่านน่ะ ถ้าเจ้าจ่ายเงินให้เขาก่อนเจ้าก็จ่ายเงินให้เขาไปก่อนไปเลยถ้าคนงานเขามาบ่ได้ก็แล้วกันไปเจ้ากล้าบ่ล่ะ มีแต่ว่าอยากได้คนอยากได้คนต้องการคนงานขาด คนงานขาดจังซั่นจังซี่ เจ้ากล้าจ่ายเงินให้เขาก่อนบ่มันมีแต่เอาเงินก่อนเบิด ถูกหลอกถูกต้มกันหลายผมก็เลยอยากมาบอกจังซี่แหละว่าผมบ่รู้เลยว่าจะเสียใจผู้ใดได้ถามผมมาว่าทั่วไหนดีทั่วไหนแน่ ใครจะลง KETA ให้ผ่านบ้าง นู่นนี่นั่นถามผมมาสารพัด ผมก็บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังจักอย่างก็รู้ว่า ลงแบบไหนผมก็บ่เคยลง นะแต่ว่าถ้าผู้ใดมีข้อสงสัยอยากรู้ว่าเขาลงแบบไหน กะ ทักมาได้เดี๋ยวผมจะทักไปให้ไปถามผู้ที่เพิ่นรู้วิธีการลง หรือเพิ่นอาจจะลงให้ฟรีๆก็ได้ทักผมมาก็ได้นะครับผมนะแต่ว่า อย่าหลอกอย่าต้มกันขอให้เป็นคนจริงใจเท่านั้น นะครับผมถึงจะบอกนะครับบ่แม่นว่าโอ้ยอันถ้ามีคนลงให้ฟรีก็เป็นลงให้ผู้นั้นลงให้ผู้นี้แล้วเจ้าของไปเอาเงินเขาต่างหากอันแบบนี้บ่เอาจะไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้คนมันตั๋วกันมาหลาย เนี่ยล่าสุดก็พี่สาวคนหนึ่งที่เพิ่น ช่วยเหลือคนไทยในเกาหลีนี่แหละ อันนี้ก็มีสัญญาพร้อมมีสัญญามาจากบ้านนะครับเอามาจากบ้านก็มีสัญญาพร้อมก็เขียนสัญญามาเอามาจากบ้านเท่านั้นบาทเท่านี้บาทแล้วมาถึงนี่เขาก็มาหักเอาอีก3 ล้าน นะมาหักเอาอีก3 ล้านก็โอเคละก็คืออันนี้คือเหตุผลที่ว่าคุณไปเซ็นสัญญากับเขาว่าคุณยอมจะจ่ายเขา พอมาแล้วเฮ็ดงานบ่ได้บัดนี้ มาแล้วเฮ็ดงานมาได้ครึ่งเดือนเป็นลมบัดนี้เฮ็ดบ่ได้ก็เลยจะขอออกมาจากเขาจะขอออกมาจากกลุ่มนั่นกลุ่มอะไรของเขาที่เขาหางานให้ เจ้าจำเป็นเจ้าก็ต้องไปเสียเงินให้เขาแล้ว คนที่เพิ่นไปช่วยออกมาเพิ่นก็ต้องได้เสียเงินให้เขาถึงได้พาสปอร์ตออกมานะผมสิบอกให้ งานเกาหลีบ่แม่นธรรมดา ยิ่งหน้าฮ้อนนี่ฮ้อนคักอีหลี เฮ็ดงานกลางแจ้งนี่เหลียวไปสุดลูกหูลูกตาบ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องฮ้อนฮ้อนคักอีหลี ขนาดผมอยู่ในโรงงานก็ยังฮ้อนเลยนะครับ อันนี้สิบอกให้ถ้าผู้ใดคิดว่าจะมาเฮ็ดงานเกาหลีนี่เห็นเขามาเก็บหอมเห็นเขามาถอนกระเทียมเห็นเขามาปลูกพริกปลูกนั่นเสียหญ้าโอ้ยลง TikTok ม่วนได้เงินหลายมื้อละ 3,000 ได้มื้อละ 5,000 อู้อยากมานำเขา ดูสภาพร่างกายเจ้าของก่อนบางคนอายุหลายแล้วกะมี นะครับอันนี้ให้คิดผมมาเว้าให้คิดหลายๆคนบ่แม่นว่าเว้าให้ย้านให้กลัวคือบางคนว่า ผมมาเว้าทุกอย่างผมพูดทุกมุม ให้พี่น้องฟัง นะครับเด้อ คำตอบนี่ก็คือว่าผมบ่รู้ละผมบ่รับประกันให้ผู้ใดว่าจะผ่านหรือบ่ผ่านมีคนเกาหลีจะพามามีคนเกาหลีจะเคลียร์กับตม.ให้แล้วจะผ่านเข้ามาทุกคน รับประกัน100%เสียคนละเป็นแสน เงินแสนหนึ่งหมู่เจ้าก็ยืมมานั่นล่ะผมคิดว่าคนละคนเขาจักว่ากูบ่ได้ยืมเรื่องเงินกูก็มีมาซั่น <laughs> ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องอันนี้แต่ว่า ถามผมมาผมก็ตอบแบบนี้เลยว่าผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมนะอันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมัน ส่วนใหญ่คนที่ผ่านนะครับอันนี้ถ้าคลิปนี้ฝากเลย ส่วนใหญ่คนที่ผ่านเขาไม่ถามอะไรเลย บางคนเตรียมเอกสารมาเป็นปึก เตรียมเอกสารเตรียมคำตอบเตรียมเบอร์ไปศึกษาเรื่องดาราไปถามว่าผู้นั้นผู้นี้ดาราคนนั้นคนนี้นักร้องคนนั้นคนนี้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนั้นแห่งนี้เตรียมมาเบิดเขาบ่ถามจักคำเขาเห็นเอกสารเขาปล่อยเขามาเลยก็มีครับนี่คือคนที่เขาผ่านเขามาคือเขาไม่ถามอะไรเลย นะครับเด้ออันนี้ฝากพี่น้องให้คิดแล้วก็คนกลุ่มหนึ่งที่เขาผ่านเขามาได้เยอะก็คือ คนที่เขาไปเที่ยวหลายประเทศ บางคนไปเที่ยวสิงคโปร์บางคนไปเที่ยวญี่ปุ่นบางคนไปเที่ยวไต้หวันบางคนไปเที่ยวเขมรลาวยังว่ากันไปเขาเห็นพาสปอร์ตแล้วโอ้ไปมา 4-5 ประเทศ ลงทุนขนาดนั้นครับพี่น้อง เขาก็ให้ผ่านโอเคเขามาก็กลับมาหาเงินเก่ากลับมาหาเงินที่เขาไปเที่ยวก็ว่ากันไป อันนี้ผมบ่ได้แนะนำสนับสนุนหรือบ่ได้ห้ามหยังผู้ใดแต่ว่า ให้พี่น้องคิดกันเอาเองผมก็มาบอกได้คำนี้มาเว้าได้แค่นี้นะครับพี่น้องเด้อก็ผู้ใดเข้ามาได้แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพอเฮานี่จะลงทุกพื้นที่บ่ว่าสิเป็นตลาดสดตลาดตะลี่อย่างต่างๆทั้งป้ายรถเมล์ทั้ง ในตามสถานีรถไฟตามสถานีรถบงรถบัสอย่างต่างๆโรงงานน้ำสวนน้ำอะไรลงกันเยอะ ขอให้ระวังตัวเองกันแล้วกันนะครับพี่น้องเด้อขอให้โชคดีทุกคนมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคน ถ้าอยากม่วนอยากสนุกก็อยากไปเบิ่งคลิปสั้นๆก็ไปติดตามได้ทั้ง TikTok สนอง วรรณษาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อคนกำลังเบิ่งหลายลงไป4มื้อ5มื้อ6มื้อคนติดตาม 2,000 คนแล้วทั้งนั้นก็ได้นะครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวรรค์เข้าเกาหลีพี่น้องเอ้ย